ยำขนมจีนไข่ดาวน้ำ สูตรกีกี้แม่บ้านต่างแดน แซ่บเวอร์ ตามไปเบิ่งกันจ้า หน้าตาน่ารับประทานมากเลยจ้า ขั้นตอนแรกเด้อจ้า บีบบักนาวลงไปเลยค่ะ เขาเอิ้นว่าบักเวอร์นะคะเนาะ อยู่บ้านเฮา อันอยู่นี่เขาเอิ้นว่าเลมอนพะนะก็บีบลงไปเนาะจ้าเนาะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือสีชมพูนะคะ เขาว่ามันร่างกายดูดซึมได้ดีเพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ใส่พริกป่นเนาะจ้า น้ำปลาเล็กน้อย เป็นหยังคือใส่เกลือ มันจะได้ประหยัดน้ำปลา <laughs> บ่แม่น บางเทื่อร่างกายก็ต้องการอ่าไอโอดีนจากเกลือ เราก็ต้องกินเกลือนำเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็คนคนคนคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็อ่ารสดีเด้อจ้ะ ผู้ใดสิใส่ผงนัวก็บ่ว่ากันเนาะ เอาคนคนให้มันละลายนะจ้ะเนาะ ให้มันเข้ากันเนาะ แล้วก็ตามด้วยผัก ผู้ใดมีผักหยังก็ใส่ไปโลดเด้อ กีกี้มีผักอั่นบักถั่วบักแตง เซเลอรี่ ต้นหอม ผักชี ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ในครัวมันมีส่ำนี้เนาะ แล้วก็คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยเส้นข้าวปุ้นพระเอกเราเลยจ้ะ เส้นน้อยดีดี มื้อใดว่างสิมารีวิวให้เบิ่งเด้อ อยู่ต่างแดนก็มีเส้นข้าวปุ้นแซ่บแซ่บนะคะ แล้วก็ใส่อั่นบักพริกลงไปเพื่อเพิ่มความเผ็ดอีก กีกี้มักกินเผ็ด นี่ล่ะค่ะเอิ้นว่าซั่วข้าวปุ้นเนาะค่ะเนาะ คิดถึงบ้านก็ได้อาหารอันนี้ล่ะค่ะ ดีดีค่ะ คลายคิดถึงบ้านได้ซั่วข้าวปุ้น ซาวข้าวปุ้น ยำข้าวปุ้น ขอบคุณเด้อจ้า มื้อนี้ที่มารับชม อ่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กีกี้แหน่เด้อจ้า ตามด้วยโปรตีนเล็กน้อยจ้า เราก็ต้องมีโปรตีนแน่นอนเนาะ เนาะจ้าเนาะ อย่าใส่ไข่ดาวน้ำลงไป มื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้า สวัสดีค่ะ